โย โส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิงตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง สวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ปฏิบัติดีแล้ว ตามมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น พร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้อันยกขึ้นตามสมควรแล้วอย่างไร สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิราปารินิพุตโตปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้ปรินิพพานนานแล้วทรงสร้างคุณอันสำเร็จประโยชน์ไว้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปาชิมาชนะตานุกรรมปมานาสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์แก่พวกข้าพเจ้าอันเป็นชนรุ่นหลัง อิเมสการเรทุกตปนาการภูเตปฏิคันหาตุ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงรับเครื่องสักการะอันเป็นบรรณาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ อัมหากังทีขรตังหิตายาสุขายา เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมมัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพภาคณมการังกโรมาเส
นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง
หันธรรมยังพุทธานุสตินยังกโรมาเส ตังโคปนาภาควันตังเอวังกัลยาโนกิติสัทโทอาภุกโต ก็กิติศัพท์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่าอิติปิโสภควา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจรณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมนุสสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภาควาติเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ดังนี้
หันธรรมยังพุทธาภิขีติงกโรมาเส
พุทธวารหันตวรตาติคุณาภิโยโต พระพุทธเจ้าประกอบด้วยคุณ มีความประเสริฐแห่งอรหันตคุณเป็นต้น สุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโต มีพระองค์อันประกอบด้วยพระญาณ และพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวสุโล พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบานดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันทามหังกัมมรณังศิลาสาชิเนนทัง ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า พุทโธโยสัพพปานินังสรณังเขมามุตตมัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลายปาธรรมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงเก้า พุทธัสสะหัสมิทาโสวาพุทโธเมสามิกิสโล ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นนายอิสระเหนือข้าพเจ้า พุทโธทุกขาสคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทธัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันทันโตหังจริสามิพุทธเสวาสุโพธิตัง ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่จากพระพุทธตามซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นาทิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจวาเชนะวัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ว่าอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ขนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น
กายเยนะวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้าพุทโธปฏิคันหตุอัจฉยันตังขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษร่วงเกินอันนั้น กาลันตะเรสังวริตุงวพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป หันธรรมยังธัมมานุสตินยังกโรมาเส สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ หันธรรมยังธัมมาภิกีติงกโรมาเส สวากขาตตาติคุณโยขวเสนสโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐเพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โยมาคปากปริยติวิโมกขเพโท เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยัติและนิพพานธัมโมกุโรกปัตนาตตถาริธารีเป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรมจากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมอันประเสริฐนั้นอันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมามุตตมังพระธรรมใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระธรรมนั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สองด้วยเสียงกล่าว ธัมมัสสาหัสมิดาโสวาธัมโมเมสามิกิสโล ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า ธัมโมทุกขาสคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ธัมมาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม วันทันโตหังจริสามิธัมมาเสวาสุธัมมตังข้าพเจ้าผู้วายอยู่จักประพฤติตามซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้าเอเตนะสัจวาเชนะ วัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ธัมมังเมวันธรรมาเนนายังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้วายอยู่ซึ่งพระธรรมได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายวเจตสาวาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุคัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหตุปฏิยันตังขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษร่วงเกินอันนั้นกาลันตะเรสังวริตุงวัธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้วยะทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสยุคานิอาตาปุริสบุคลาคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชาปาหุนยโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับภาคินยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชริกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้
หันธรรมยังสังฆาภิขีเตงกโรมาเส
สัทธัมมโชสุปฏิปติคุณาทิโยโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรมประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยธาปิโทอริยบุคลาสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวกศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร วันทามหังตมริยานาคนังสุสุทัง ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ตาติยานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหัง ข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยศีลเก้า สังฆาสาหัสมิดาโสวา สังโฆเมสามิกิสโล ข้าพระเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้า สังโฆทุกขาสคาตาจวิทาตาจหิตัสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้า สังฆาสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิตัง ข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ วันทันโทหังจริสามิสังฆาโสปฏิปันนตัง ข้าพระเจ้าผู้วายอยู่จากพระพุทธตามซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังสรณะอื่นของข้าพระเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพระเจ้า เอเตนะสัจวาเชนะ วัฏยังสาธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพระเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าพระเจ้าผู้วายอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีสังเคกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพระเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์สังโฆปฏิคันหาตุอัจยันตังขอพระสงฆ์จงงดซึ่งทั่วรวงเกินอันนั้น การันตะเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป